ขามันเหี่ยเลยค่ะเด้
เอาผ้าดึงดึงก้อนสั่นเอา
บ่ดึง ดึงเฮ็ด
บัญหามันได้เอา
บ่แล้วขึ้นไปเฮ็ดหยัง
มาเก็บตาพันตี
เอาเอาขึ้น
ขึ้นเฮ็ดหยัง
ขึ้นเร็วๆ
ก็เสียบได้อยู่แหม
ทำทาเก็บผักก่อน
โอ้เกียร์ภาพเลยสิตายก่อนซื่อๆพลาดอู้เบิ่งดูเนี่ย
หูยมาลงมาง่ายเด้อขึ้นไป
เพื่อแม่
เพื่อแม่
อย่าปีนเด้อ ขึ้นไป <laughs>
ทำทา
เฮ็ดหยังเนี่ย
หมุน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 
หมุนดูหมุนหมุนหมุนคือเอามาคุ้งเนี่ย
ปาดหมุน
เออ
เบิ่งเด้อ
เออ
มันไปให้บ่
<laughs> ไป กิ่งมันคุลุนคุลุนมากนะ เออ เอาไป ไปแล้วนะ ป้าประคองไว้
ฮะ มือเป็นแผลเมื่อซะตัว
<laughs>